สวัสดีครับพบกับรายการจิบกาแฟคุยดาบ วันนี้ มา พิเศษนิดนึงมากลางสัปดาห์นะครับก็ตามสไตล์คือถ้านึกอยากจะทำก็หยิบขึ้นมาทำให้ชมกันนะ วันนี้ไม่มีกาแฟนะครับพอดีมัน ทุ่มครึ่งละใครที่เพิ่งเคยเข้ามาเจอกันก็แนะนำตัวนิดนึงผมนะครับในวงการก็เรียกเอโขทัยเนาะก็เป็นนักสะสมด้วย เป็น พ่อค้าด้วยพูดได้เต็มปากเพราะว่าเป็นพ่อค้า ในสายเลือดเนาะก็เป็นพ่อค้าในอาชีพจริงก็เป็นพ่อค้าด้วย นะครับเป็นหลายหน้าที่เหลือเกิน โอเค ก็วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศเนาะก็เห็นฉากหลังอาจจะเปลี่ยนไปทุกทีจะทำ EP ที่สุโขทัยเนาะ ตอนนี้ก็แต่ตอนนี้อยู่กรุงเทพ ก็ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาทักทายกันถ้าวันธรรมดาส่วนมากจะอยู่กรุงเทพนะครับก็อยู่แถววัชรพลรามอินทรา พอดีทำ เขาเรียกอะไรก็เปิดออฟฟิศอยู่นี่มานานละอยู่มาเกือบจะ20 ปีละนะครับ ก็ไปไปมาระหว่างสุโขทัยกับกรุงเทพนะครับ วันนี้มีอะไรน่าสนใจมาคุย เรื่อยเปื่อยไปเยอะวันนี้มี ใบดาบมาให้ดูอยู่5ใบนะครับ อาทิตย์นี้ได้ใบดาบมาล้วนๆไม่มีดาบที่เป็นเล่มมานะครับ คืออย่างที่บอกว่า ครูบาอาจารย์สอนไว้นะครับก็คือดาบเนี่ยมันสำคัญที่ใบดาบ อย่างพวกชุด fitting ด้ามเดิมฝักเดิม ก่อนจะถึงเราบางทีมีอายุ150ปี200ปีบางทีอาจไม่ใช่ของเดิมตั้งแต่แรกอาจจะเป็นชุดที่1ชุดที่2ชุดที่3แล้วก็ได้นะครับแต่เราก็ถ้ามีโอกาสก็ดูดาบก็ดูที่ใบดาบก่อน แต่เป็นเรื่องปกตินะครับที่คนจะชอบนิยมเป็นของเก่าเดิมหมดแต่ก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้ดาบมันมีจำนวนจำกัดนะครับ แล้วก็ ของเก่าก็เริ่มหายากละถ้าเรามีใบดาบเนี่ยเราก็สามารถสมัยเนี้ยเอาไป บูรณะได้ตามขนบเดิมที่เขาทำตามโบราณนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างเงินช่างหวาย ทำได้หมดนะครับถ้าใครไม่รู้จะบูรณะที่ไหนก็ ทักมาสอบถามได้นะครับก็จะส่งให้นะครับ มีค่าจัดการนิดหน่อยไม่ได้แพงมากนะครับหลักร้อย เอาไปค่าดำเนินการส่งของไปมานะครับ หรือว่าใครที่จะสร้างดาบใหม่เลยก็มีนะครับก็เอาดาบใหม่เลยก็อยากได้ดาบอะไรก็ทักมานะครับวันนี้มีอะไรมาดูใบแรกนี่ หยิบมาก่อน นี่ อันนี้ใบ ให้ดูภายนอกก่อนอันนี้มีลายนะเห็นลายไหมครับมีตอกลายดีมันตอนกลางคืนมันก็เลยจะมองไม่ค่อยเห็นแสงไฟมันอยู่บนเพดานครับ ต้องเอาโคมไฟมาช่วย <laughs> เห็นไหมมีเห็นลายแล้วเล่มนี้มีตอกลายนะครับมีร่องเลือด กันก็อาจจะไม่ยาวมากนะครับ ใบก็ มีลายนะครับอันนี้ยังไม่ได้ขัดเปิดสนิมมากนะใบประมาณนี้2ใบนะครับ ถ้าเห็นอย่างนี้ก็ เป็นใบลาวนะหรือล้านช้างอันเรียกล้านช้างแล้วกันเพราะสมัยก่อนมันไม่มีลาวคือเป็นเชื้อชาติลาวแต่เป็นอาณาจักรล้านช้างเนาะ โอเค ใบเท่าไหร่เอ่ยใบนี้ ประมาณความยาวประมาณ20 นิ้วกว่าๆนะครับ สันก็ประมาณ7 มิล นี่ไม่ใช่ใบดาบเลยครับดูจับดูแล้วไม่น่าใช่ใบดาบอันนี้ ตอนซื้อเป็นใบดาบแต่มานั่งดูจริงๆเนี่ยตอนอันนี้ขายไปแล้วนะครับพอดีดาบกลุ่มนี้ลงใน กลุ่มเฟซไปแล้วนะครับแต่ว่าอยากเอามาให้ดูก่อนส่งให้ลูกค้า จะได้รับชมกันนะครับ อันนี้ใบง้าวนะครับ <laughs> ไม่ใช่ใบดาบนะเพราะสันมันหนา เสมอกันเลยแล้วก็กันก็สั้นๆอันนี้เขาก็ตีกันให้มันเข้ากันด้ามง่ายๆนะครับตอนแรกซื้อมาคิดว่าใบดาบ ยังไม่ได้จับของก็แบ่งน้องไปละมีน้องมาแบ่งมาเห็นอีกทีก็อ้าว ใบง้าวนี่หว่าจริงๆราคาก็น่าจะแพงกว่าใบดาบอยู่อันนี้เรารู้อยู่แล้วนะใบง้าวแพงกว่าใบดาบแต่นี้ก็ขายเป็นใบดาบนะครับคือปกติผมได้ของมาเนี่ยก็แบ่งปันไป ราคาก็กำไรนิดหน่อยหลักร้อย พอมารู้เป็นใบง้าวที่หลัง ก็ไม่เสียคำพูดนะก็ขายเป็นราคาเดิมที่เคยขายให้อย่าง EP ก่อนหน้านี้ผมซื้อมาเป็นใบหอก ก็ขายน้องเป็นใบหอกไม่ได้ดูใช้วิธีโทรศัพท์เอาคนส่งของมาก็เชื่อเขาบอกหอกก็หอกมาเปิดดูเป็นทวน ก็ขายไปราคาใบหอกนะครับอันนี้น้องเขารู้ดี <laughs> เราจะไม่เสียคำพูด อันแรกอันนี้เป็นใบง้าวนะ อันนี้ก็ส่งไปอีสานนะครับเดี๋ยวเขาจะไปบูรณะต่อ ไปไวๆดีกว่าเดี๋ยวหมดเวลา ใบแรกเป็นใบง้าวลาวนะครับมาให้ดูอีกทีหนึ่ง ดูความสวยเนี่ย ถ้าไปเข้าด้ามนะจะสวยมากใบประมาณ20 นิ้วกว่าโอเค ใบที่สอง ใบที่สองดาบอะไรกันอย่างนี้ ทรงอย่างนี้ ใบนี้ก็มีร่องเลือดนะเนี่ย มีร่องเลือด มีลายปลายใบตอกลายปลายใบ สวยนะเห็นลายไหมแสงไม่ค่อยนั่น นี่เห็นลายปลายใบอยู่นะครับเนี่ยตรงนี้เป็นลาย เห็นลายปลายใบอยู่ อันนี้ถ้าขัดต่อก็จะสวยกว่านี้นะครับนี่ยังไม่ได้ขัดเยอะขัดแค่เห็นลายนิดหน่อยก็เดี๋ยวให้เจ้าของไปขัดเอง เขาอยากได้ลักษณะไหนหรือว่าจะเก็บประมาณนี้นะครับ นี่กัน ให้ลืมดูสันอันนี้สันจั่วนะ สันจั่วแหลมปิ๊กเลย นี่ จั่วแหลมนะครับ นี่น่าจะเป็นใบล้านช้างหลวงพระบางนะครับ ใบอย่างเงี้ยใบไซส์ประมาณเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวให้ดูวัดก่อน22 นิ้วพอดีนะครับ สันประมาณ8 มิล ใบประมาณ20 21 22 23 24นี่ส่วนมากใบลาวจะ เอา20 ถึง 23แล้วกันจะเป็นใบที่ ค่อนข้างอยู่ในดาบพวก หลุกเงินดาบดุลเงินนะครับ ก็ไซส์ประมาณนี้ไม่ใหญ่มาก ไซส์เขาเรียกว่าไซส์มาตรฐานแล้วกันเนาะครับก็คือส่วนตัวจะชอบประมาณนี้20 ถึง 23รู้สึกมันจับแล้วมันพอดีมือนะครับ อันนี้ก็เป็นใบลาวนะ นี่ให้ดูอีกชัดๆใบที่2ก็ใบลาวอันนี้ก็มีลูกค้าจองไว้นะครับ จ่ายมัดจำมาบางส่วนก็อีกอาทิตย์หนึ่งก็ขอเวลาเคลียร์เงินก็ได้นะครับเวลาใครซื้อขายกับผมเนี่ยถ้าคุณ เครดิตดีขอ ชอบขึ้นมาแล้วยังตังยังไม่พร้อม มัดจำมาบางส่วนสัก อาทิตย์หนึ่งอะไรก็พอรับได้นะครับอยู่ที่ช่วงนะช่วงไหนร้อนก็อาจจะไม่ได้รับ <laughs> นะครับ แต่นี่ก็พอคุยได้ก็ รับมัดจำน้องเขาไว้นะครับอันนี้ก็ลูกค้าคนครั้งแรกนะเคยซื้อขายกัน เห็นกันในเฟซมานานละ อันนี้เป็นใบลาวนะทรงยังสวยมากเลย ให้ดูอีกทีนึงโอเค ใบลาว22 นิ้ว ใบลาวหรือใบล้านช้างเรียกเต็มๆดีกว่าผมชอบเรียกใบล้านช้างดูมันยิ่งใหญ่กว่า อาณาจักรล้านช้างเนาะ มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยเลยนะอาณาจักรล้านช้างจนมา สิ้นอาณาจักรเมื่อตอนร.3แล้วกัน ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเค ใบที่ 3 ใบนี้โหนกสวยเลยอันนี้ถ้าเห็นใบโหนกที่คนก็จะพอรู้ละ ว่าเป็นดาบ หรือนะครับเพราะว่า นิยมใบโหนกอย่างนี้ โหนกก็คือว่ามันจะมีตรงนี้เขาเรียกโหนกนะครับ นี่อันนี้ แปลกนะโหนกที่ผมได้มาเพิ่งเคยเจอใบนี้น่าจะเป็นใบแรกเลยโหนกแล้วมัน ปลายมันงอนปลายงอนอย่างเงี้ยครับเนี่ยปลายเหมือนหวายหางเป็ด จะเรียกโหนกหางเป็ดก็ไม่มีใครเรียกนะครับเดี๋ยวจะดราม่าอีกแต่ให้แค่บอกว่าปลายมันงอนเหมือนปลายหวายหางเป็ดนะครับเนี่ย แต่เป็นใบโหนก แล้วเหล็กก็ดีมากนะครับเหล็กเล่มนี้เหล็ก ขาวเลย นี่คือขัดสนิมออกนะสนิมหนามากเมื่อยมือมาก มาดูใบเท่าไหร่ อันนี้ก็ มีลูกค้ารับไปแล้วนะครับ ใบ21นิ้ว สันจั่ว9มิลนะครับ เล่มนี้ก็ มีลายด้วยนะครับเล่มนี้แต่ว่าลายมันจางมากแล้ว เห็นลายไหมเนี่ยตรงนี้ครับ นี่พอเห็นลายอยู่ให้ดูนิ่งๆแต่ถ้าดูของจริงอาจจะเห็นลายตอกลายแบบแผ่วๆนะครับไม่ได้ตอกลึก ครับก็ จะมีลายอยู่โอเค ใบที่3ผ่านไปนะครับ ใบที่4อันนี้เพิ่งลงเมื่อกี้ในกลุ่มเลยเหลือใบสุดท้ายครับ ลูกค้าโทรมาปิดแล้วพอเห็นลายดาบนะครับ ใบเนี้ยเป็นดาบ ไทยลื้อนะครับ น่าจะเป็นใบดาบที่อยู่ในดาบหลุมเงินได้เลยนะครับเพราะว่าใบค่อนข้าง ทรงโค้งสวยมากนะ ดูความโค้ง แล้วก็ดูรอยทบ รอยตีทบเนี่ย <laughs> รอยชุบคมเนี่ยที่สีขาวๆอย่างนี้เขาเรียกรอยชุบคมนะ ครับรอยชุบคมเด่นมากนี่ผมขัดทิ้งสนิมไว้ให้ดูนะครับเนี่ย ดูรอยทบอ่ะ รอยทบกับรอยชุบคมให้ดูช้าๆ เดี๋ยวขัดมานี่เนียนใสแน่ใบนี้วิ่งเลย ดูรอยชุบคมตรงใบปลายใบนี่ครับ เนี่ยอันนี้ก็เห็นชัดใช่ไหมมันจะเป็นเหล็ก สองสีต่างกันชัดเจน นี่ สันก็ยาวนะครับ ทรงสวยใบนี้ครับทรงค่อนข้างสวยใบกว้างอยู่ อันนี้ก็มีลงกลุ่มตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ขัดดีมาก ใบเกือบ23 นิ้วครับ นี่ขายไปเป็นใบ22 นิ้วครึ่งนะแต่จริงๆมัน23เนี่ยขาดไปแค่มิล2 มิลก็23ละคือดาบพวกนี้อย่าไปซีเรียสถึงกับเล่นกันเป็นมิลเลยครับเพราะว่าสมัยก่อนเขาไม่ได้มีตลับเมตรแบบนี้เขาก็ใช้ตอกหรือใช้อะไรวัดเอาตามความยาวนะครับ อย่างเงี้ยถ้าขาดไปสักขุนนึงเนี่ยผมก็เรียกดาบ23 นิ้วนะเพื่อความง่ายแต่ที่ลงไปเป็นละ 22.5 นี่คือขี้เกียจตามมาเดี๋ยวมานั่งทะเลาะกับลูกค้าอีกอันเนี้ยเรียกดาบ23 นิ้วได้เลยนะครับ นี่ สวยนะทรงนี้ นี่ก็มีลูกค้าจองไว้แล้วเหมือนกัน เนี่ยไปทำเล่มนี้ถ้าเป็นผมมีตังค์แล้วผมจะไปเข้าหลุบ รื้อเลยไปทำเป็นหลุบรื้อเลยนะครับ สวยมาก ให้ดูอีกรอบหนึ่ง โอเค มาเล่มสุดท้าย เล่มนี้ก็ดาบรื้อ เล่มนี้เก่ามาก ผิวสวยมากคนนิยมสนิมนี่สวยมากนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ขัด เปิดผิวออกนะก็เก็บไปอย่างนี้ก่อนเพราะว่าบางคนเขาก็ชอบสนิมมันยังไม่ได้ลึกมากนะครับหมายถึงว่าเนี่ย สีดำๆเนี่ยยังไม่ได้ขัดสนิมออกเล่มนี้นะครับก็คือแค่เอา ลูบๆเอาผิวออก ให้มันเห็น พอเห็นทรง อันนี้ก็เป็นลื้อเมืองยองนะครับเนี่ยกันแบบนี้เขาเรียกเป็นลื้อกันเล็บมือนะครับเหมือนเล็บมือเนี่ยครับ สวยนะเล่มนี้ก็ เตรียมส่งลูกค้าเหมือนกันพรุ่งนี้นะครับ สนิมนิยมเลยนะครับ นี่ผมก็ลงน้ำมันไว้ให้ลูกค้านะ ไม่ได้ขัดสนิมเปิดใบทั้งหมด เพราะลูกค้าอาจจะชอบแบบนี้ก็ได้บางทีเราไม่ได้คิดแทนนะครับถ้าเขาไม่ได้สั่งให้ขัดก็ไม่ขัด ใบเท่าไหร่เอ่ยเรื่องนี้ใบยาวสุดนะครับ ใบยาวแบบนี้ถ้าไปอยู่ในดาบที่ บูรณะแล้วหรือว่าอยู่ในดาบที่มีฝักมีด้ามก็หมื่นขึ้นหมดนะครับ อันนี้ก็23 นิ้ว 7 หุนก็24 นิ้วนั่นแหละผมก็ขายเป็น23 นิ้วครึ่งนะครับสัน เก่ามากสัน9 มิล ดูความเก่า อันนี้ก็ยุคนั่นนะครับอายุ150 ปีขึ้นถึง200 ปีครับ ยุค หรือเมืองยองนี่ก็ยุคแรกๆที่เรา กวาดต้อนผู้คนมาสร้าง บ้านแปลงเมืองที่ภาคเหนือเนาะนี่ก็น่าจะติดมากับทาง คนทางโน้นนะครับเนี่ย สวยนะใบนี้สวยมีลูกค้าปิดตั้งแต่เมื่อวานแล้วมันสวยคนละแบบมันสวยทุกใบครับ อย่างที่ผมบอกลูกค้าวันนี้ว่าถ้าดูแล้วถูกใจก็ ดูให้ถูกใจนะครับ เพราะบางคนก็ว่าสวยบางคนก็ว่าไม่สวยมันเหมือนกับ แฟนเราเนาะสวยเราคนอื่นอาจจะไม่สวยก็ได้นะครับ หรือบางทีเราไปถูกใจแฟนคนอื่นมันก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าเป็นของคนอื่น <laughs> เราจงดีใจในภูมิใจในของของเราเนาะ นี่ให้ดูอีกที โอเค EP นี้ก็ประมาณนี้นะ ไม่ สั้นเกินไปไม่ยาวเกินไปได้ดูใบดาบ5ใบสวยๆนะครับ ก็นี่เป็น อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เป็นอาทิตย์ที่ใบดาบเข้ามาจริงๆนะไม่ได้ดาบเล่มสมบูรณ์เลยกับเขาเลย นะครับ ส่วนมากผมก็จะโดนเยอะช่วยซื้อหน่อยช่วยซื้อหน่อยนะครับดาบ เขาเรียกอะไรดาบที่ค่อนข้างไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็ช่วยซื้อพอมีสวยๆก็ไม่มาถึง <laughs> อันนี้เป็นสัจธรรมต้องทำใจนะครับพอมีสวยๆก็ไปขายคนอื่น ก็ เรียกอะไรครับคนสุโขทัย ก็แล้วแต่ใครจะ เขาเรียกว่าใครจะ คบค้าสมาคมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็คือผมก็ไม่อะไรมากไม่มีพวกไม่มีฝักไฟไม่มีข้างนะครับ คุยได้กับทุกคนนะครับ เล่นดาบก็พยายาม ปล่อยวางนะครับเราไม่สามารถครอบครองได้ทุกเล่มหรือเราก็ไม่สามารถจะไปไล่ซื้อได้ทุกเล่มใครก็อยากขายให้เขาก็ขายให้เราเองใครเขาไม่อยากขายให้เขาไปขายคนอื่นก็แค่นั้นนะครับ ใครอยากจะซื้อกับเราก็ทักมาไม่อยากซื้อเราก็ไปซื้อคนอื่นมันเป็นเรื่องปกติของ สังคมของธรรมชาตินะครับ โอเคก็พูดไปเดี๋ยวจะหาว่าบ่นก็ไม่ได้บ่นอะไรนะครับก็คุยไปเรื่อยเนาะ ใบนี้ถือนานหน่อยทรงสวยนะครับ กระทรงนี้เป็นใบข้าวนะครับ ถ้าบูรณะได้งามมาก โอเค EP นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจก็ จะทำ EP ให้ใหม่ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนิดนึงนะครับก็อย่างที่บอกของรายการผมก็ทำตาม อารมณ์เนาะก็ไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีอะไรที่มันไปดึงดูดก็มีแต่สาระมานั่งคุยกันมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง ดูเพื่อความเพลิดเพลินและเป็นแนวทางแล้วกันครับก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ